นี่เออ อย่าล้มนะ อย่าล้มนะเพิ่งลองขับครั้งแรกใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่า เดี๋ยวต่อไปก็คล่องเองใช่ไหม
ที่จะมาลองขี่จักรยานสำหรับของเด็กดูนะคะ
อ่า จักรยานไฟฟ้านี่ นี่คันนี้นะ
นี่ค่ะ เรามีอีกหลายคันนะคะ
นี่
แต่เป็นของผู้ใหญ่ค่ะ
<laughs>
Okay.
อ้าวลองขี่กล้าขี่เปล่า อ้าว <laughs> เฟชชี่ขอลองขี่จักรยานไฟฟ้านะครับ ขี่เป็นครั้งแรกนะ แต่ว่าเฟชชี่ขับจักรยานเป็นอยู่แล้วใช่ป่ะ อ่า ขับจักรยานเป็นอยู่แล้วนะ น้องๆหนูๆคนไหนที่เพิ่งหัดขับต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่เท่านั้นนะ อ่าไหนลองขับดูดิ
Okay.
อ่า <laughs> ปล่อยกุญแจนั่นแหละ ค่อยๆบิดนะ ค่อยๆบิดนะ ค่อยๆบิดนะคะ เออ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  เออเออไปแล้วไปแล้ว อ่า ค่อยๆขับไปครับ ค่อยๆขับนะ เรายังไม่เก่งนะ อ่า
Okay.
น้องๆหนูๆคนไหนที่หัดลองขับจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเท่านั้นเลยนะครับ นะ อันตรายนะ มีแต่คันเท่ๆนะ นี่คันนี้ก็เท่นะครับ นี่สวยๆเลย อย่าลองขับคันนั้นอีกเหรอ คันนั้นปรับเบาะหรือยังโอเคปรับได้นะ นี่ลองอีกคันหนึ่งครับ เป็นไง ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง อ่ะ นี่มีไฟหน้าด้วย ได้ไหมลองดูดิ ได้ปล่อยเลย นี่เออ อย่าล้มนะ อย่าล้มนะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เพิ่งลองขับครั้งแรกใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่า เดี๋ยวต่อไปก็คล่องเองใช่ไหม อ่ะลองไปสิอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อันนี้ลองอยู่หน้าบ้านเฟชชี่นะครับ อ่า
แล้วแต่ตรงนี้นะคะ
สนุกไหมคะ
ระวังชนนะ
<laughs> สนุกไหมฮะ
สนุกค่ะ
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกอะไรนะคะ
ว่า
เดี๋ยว จะหนีพ่อแม่ไปซื้อขนมเซเว่นเลยค่ะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ <laughs> ห้ามขับออกไปถนนเด็ดขาดเพราะถนนมันอัน
Okay.
ละลาย
อ่ารถมันเยอะเกินไปใช่ไหม
แต่ว่าแต่ว่าต้องตอนโตก่อนค่ะ
ใช่
Okay.
แต่ถ้าขับเล่นตามบ้านอยู่ในบ้านเราอยู่ในรั้วที่ปลอดภัยสามารถขับได้ไหมคะ
ได้
อ่า
ค่ะ ขับเล่นๆได้นะคะ
Okay.
ครับ
แต่หนูมีอย่างหนึ่งจะบอกนะคะ
ว่า
อันเนี้ยมันรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเลยค่ะ
เฮ้ยไปชี้น้ำหนักเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
<laughs> ป๊าป๊าหนักเท่าไหร่
หนึ่งร้อยค่ะ
<laughs> โอ้ยรับน้ำหนักป๊าป๊าได้พอดีเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ายังไง
เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกไหมคะ
พอแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวฝากติดกดติดตามฝากกดถูกใจ
ได้ค่ะใจเดี๋ยวหนูไป ก่อนนะ
ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าจักรยานไฟฟ้าคันนี้ ขับไปขับลองที่สวนเลยเนาะ อ่ะขับในสถานที่สวยๆเลยว่าจะขับได้จริงเปล่าเดี๋ยวเฟชชี่จะ
เออ
ลองขับให้ดูนะครับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายกันแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโบกมือบ๊ายบายด้วย
บอกมือไม่ได้ค่ะ